สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะฮะเป็นการทำนาย ดาวจรของปี 2566 อันนี้เป็นการทำนายดาวปีเลยนะฮะเพราะว่าจะทำนายเสาร์ราหูพฤหัส3องค์นี้นะฮะเป็นการทำนายดาวปี2ของราศีลัคนาราศีกันปี 2566 นะฮะทำนาย1ปีเลยเพราะว่าดาวเนี่ย จะยกดาวพวกนี้เป็นอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเป็นปีๆฮะอย่างดาวพฤหัสเนี่ยปีหนึ่งราหูก็ปีครึ่งพระเสาร์ก็2ปีครึ่งนะฮะส่วนคลิปดาวจรเนี่ย ของเดือนนั้นเดือนนี้ตั้งแต่มกรายันธันวาเนี่ยก็ทำต่างหากไว้แล้วอันนี้เป็นการทำนายเค้าโครงชีวิตของลัคนาราศีกันปี 2566 นะฮะ ปี 2566 เนี่ย เรียกว่าเป็นปีทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นปีใหญ่ปีหนึ่งเลยนะเพราะอะไรฮะ ดาวทุกองค์ปี 66 เนี่ยย้ายทุกองค์นะฮะย้ายทุกองค์เสาร์เนี่ย1มีนา66เนี่ยย้ายจากมังกรไปกุมนะฮะพอหลังสงกรานต์เนี่ย พฤหัสวันที่19เมษายนเนี่ย พฤหัสย้ายจากมีนไปอยู่ที่เมษนะครับส่วน17ตุลาคมนะฮะ ราหูมาอยู่ที่มีนอีกนิดนึง วันที่8มีนาคมประมาณแถวแถว8มีนาคมเนี่ย แถวแถวนั้นน่ะ มฤตยูน่าจะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภ นะฮะเพราะว่ามฤตยูเนี่ย ทางสุริยญาติเนี่ยเราถือว่าท่านมาอยู่ที่พฤษภแล้วแต่แถวแถวกันยานะน่าจะแถวแถวกันยาเนี่ยถอยหลังไปถอยหลัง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 ณวันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ราศีเมษนะอยู่ที่ราศีเมษนะครับผมส่วนอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์อันนั้นเขาย้ายของเขาอยู่แล้วส่วนอังคารนานหน่อย45วันต่อหนึ่งราศีอะไรอยู่อย่างนี้นะฮะ มาเริ่มจากเสาเลย เสาเนี่ย ขณะนี้สถิตอยู่ที่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีอยู่บ้านเขาเขาไม่ได้ไปไหนนะฮะฉะนั้นที่ผ่านมาตั้งแต่กลางปี63เนี่ย ถ้าคนที่ไม่มีอะไรอยู่มังกรกับกรกฎเนี่ย ชีวิตก็อยู่อย่างนั้นเพราะว่าเสาเขาอยู่บ้าน เขาอยู่บ้านของเขาเขาไม่ได้ไปละลานอะไรใคร ก็ไม่เกิดเรื่องเกิดราว ยกเว้นดาวจรในแต่ละเดือนเนี่ยที่ตกมังกรเนี่ยเช่นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยไปตกมังกรปุ๊บก็มีการสัมพันธ์กันเกิดขึ้น นะสัมพันธ์กันเกิดขึ้นดีร้ายอย่างไรก็อยู่ที่ว่าจะเป็นคู่มิตรมาคู่มิตรมาแล้วไปคู่ศัตรูมาหรือกลางๆมาถ้าคู่ศัตรูก็แย่หน่อยกลางๆก็ไม่ว่ากันพอได้พอเสีย นะฮะอีกอย่างหนึ่งยังจะมีทักษะประกอบด้วย ทักษะมีหน้าที่อะไรทักษะเนี่ยมีหน้าที่มายืนยันว่าเขามาดีหรือมาร้าย นะฮะทักษะเนี่ยนะฮะเช่นเป็นศรีเป็นเดช พระเสาร์เป็นศรีเป็นเดชก็ให้คุณประโยชน์อยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ให้คุณอะไรนะอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้คุณอะไรนะฮะอาจจะทายว่าคู่ ปุตตะบุตรบริวารความรักอะไรใหม่ๆการลงทุนอะไรใหม่ๆสิ่งอะไรที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยเกิดคุณงามความดีขึ้นทายได้ไปอยู่ประมาณนั้นเพราะว่าเป็นเกษตร นะ ยกเว้นมีดาวอะไรมาทับเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นแล้ว นะเหมือนหนังเรื่องนึงอะครับ มีแต่พระเอก เล่นทั้งเรื่องเลยเป็นไงอะ พระ <laughs> เอกเล่นทั้งเรื่องเล่น ดูไม่รู้เรื่องเอาไงกันแน่วะเฮ้ย <laughs> นะ จนกว่าจะมีนางเอกอย่างน้อยก็ต้องมีนางเอกก็ได้ฉันพระเอกเธอนางเอกนะแล้วเราก็เล่นกันตามบทบาทกันไปว่ากันไป บางทีก็มีผู้ร้ายมาเสริมก็ว่ากันไปอย่างนั้นแหละนี่แหละดาวเขาอยู่อย่างเงี้ยเป็นเกษตรแต่พอวันที่1มีนา66เนี่ย พระเสาร์นี่จะไปอยู่ที่กุมนะฮะภพอริ อริคืออะไร ปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สิน <coughs> นะฮะปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน เดี๋ยวนี้ใหม่ๆเนี่ยยังมีการเจ็บป่วยเข้ามาร่วมด้วยนะคำทำนายอ่ะ นะฮะก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะฮะทีนี้ ปุตตะ ไปอยู่อริปุตตะไปอริ บุตรบริวาร นะฮะเกิดปัญหาขึ้น นะฮะหรือ มีภาระต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารก็ได้ นะฮะหรือการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะฮะ อรินี่ปัญหาใช่ไหมปุตตะเนี่ยการลงทุนใหม่ๆก็ได้ปุตตะ เกิดการลงทุนใหม่ๆขึ้นมาเกิดปัญหาเรื่องของการลงทุนใหม่ๆขึ้นมาอันนี้ต้องมีปัญหาเข้ามาด้วยคำว่าปัญหาเพราะว่าเขาอยู่ในภพปัญหาอริไงปัญหาอุปสรรคไงประมาณนี้นะฮะลูกน้องสร้างปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ พอลูกน้องสร้างปัญหา หรือการลงทุนใหม่ๆเกิดปัญหาหรือความรักใหม่ๆเกิดปัญหานี่ดาวเสาร์เสาร์เนี่ยอยู่ที่กุมเนี่ย เขาไม่ได้อยู่อย่างเช่นผู้อาศัยนะอย่างเช่นเดี๋ยวพอราหูอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผู้อาศัย อย่างพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตร แต่ที่กุมของเสาเนี่ย เขาไม่ใช่ผู้อาศัยนะเพราะว่าเดิม พระเสาร์เนี่ยมีสองเจ้าเรือนครับที่มังกรกับที่กุม นะที่มังกรกับที่กุม จนเกิดราหูขึ้นราหูเกิดจากอย่างไรล่ะ ราหูเนี่ย พระอาทิตย์ส่องแสงตลอดเวลาโลกเราก็อยู่อย่างนั้นน่ะพูดง่ายๆว่าโลกเราอ่ะรับแสงจากอาทิตย์ตลอดเวลา เมื่อมีแสงไปปะทะวัตถุ ต้องเกิดเงามืดหลังวัตถุนั้นตามวิทยาศาสตร์เป๊ะ ราหูนี่เกิดจากวิทยาศาสตร์นะ <laughs> ไม่ได้ความเป็นความเชื่อที่อิงวิทยาศาสตร์ชัดๆเงาดำตรงนั้นแหละ นะฮะแสงปะทะโลกโลกก็จะเป็นเงาดำทอดหลังโลกไปนะฮะตรงนั้นแหละ เขาเรียกว่าจุดราหูเขาเป็นการคำนวณราหูนี่คือการคำนวณอยู่ตรงนั้นนะช่วงเนี้ยราหูจะอยู่ตรงนี้ช่วงนี้เงาดำของโลกจะอยู่ตรงนี้นะฮะพอได้ราหูมาก็นำมาใช้ในโหราศาสตร์ นะทีนี้พอนำดาวมาใช้อ่ะ ก็ต้องมีบ้านให้เขาอยู่อ่ะไปพาเขามาอ้าวฉันอยู่บ้านไหนอ่ะ ฉันอยู่บ้านไหนให้ฉันเล่ร่อนเหรอไม่ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ท่านราหูท่านไปอยู่กับบ้านพระเสาร์ไปขออนุญาตอยู่บ้านพระเสาร์ราหูก็บอกงั้นขอเช่าบ้านแล้วกันพระเสาร์พระเสาร์บอกตกลงนะพระเสาร์ตกลงนะสัญญานี่ระบุชัดเจนฮะตลอดกาล ไม่มียกเลิกสัญญาด้วย ไม่ไล่ด้วยนี่สัญญากันอย่างนั้นเลย นะนับแต่วันนั้นมาราหูกับพระเสาร์ก็เป็นคู่มิตรต่อกันล่ะ ไม่เป็นได้ยังไงอ่ะเป็นคู่ศัตรูได้ไหมไม่ได้มาเช่าบ้านที่อยู่เป็นคู่ศัตรูเฮ้ยไม่ถูกใครจะให้แกอยู่แกต้องเป็นมิตรเท่านั้นจะมาเช่าอยู่ใช่พระเสาร์กับราหูก็เป็นคู่มิตรต่อกัน ราหูเนี่ยเจอใครเอาเรื่องนั้นแหละไม่ดีต่อใครหรอกดีกับพระเสาร์คนเดียว พระเสาร์ก็เหมือนกันเจอใครก็มีแต่เรื่อง นะยกเว้นเจอราหู ทั้งราหูทั้งเสาเนี่ยเจอใครไม่ได้หรอกเขาไม่ถูกกับใครทั้งนั้นอ่ะเขาถูกกันอยู่สองคนนะฮะเขาถูกกันอยู่สองคนฉะนั้น เสาอยู่ที่กุมเนี่ย ต้องทายกำลังเยี่ยงเกษตร เขาคือเกษตรจริงๆนะราหูก็เป็นเกษตรนะ คือที่ราศีกุมเนี่ยเสาและราหูต้องทายเยี่ยงเกษตรเลยนะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนใช่ว่าเขาคือเจ้าเรือนร่วมอ่ะนะฮะเขาเป็นเจ้าเรือนร่วมอ่ะทีนี้พระเสาร์อยู่ราศีกุมเนี่ยก็ชัดเจนฮะ ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ย ไปอยู่ใน เรียกว่า อลิ ไปนี่แหละฮะอลิเนี่ยไป ไม่ใช่อลิ ปุตตะไปอลิ แต่เราไม่ค่อยนิยม คือเขาเป็นสองเจ้าเรือนใช่ไหม แต่เราไม่ค่อยนิยมเอา เจ้าเรือนจากราศีกุมมาทายในมังกรพออยู่มังกรปุ๊บเนี่ยเราเหมือนเขาอยู่บ้านเขาแล้ว มันแปลกอย่างนี้เหมือนกับเขาอยู่บ้านเขาแล้วไม่ค่อยเป็นอลิ มาอยู่ปุตตะไม่ค่อยคิดอย่างนี้นะ ไม่ค่อยคิดอย่างนี้ทั้งที่เขาเป็นเกษตรที่น่าจะยกมานะแต่ก็ไม่ยกมานะส่วนใหญ่เราจะทายว่า ปุตตะ อยู่ในเป็นเกษตร เสามาเป็นเกษตรในมังกรนะฮะแต่พอเสาไปอยู่ที่กุมเรามักจะนำ เจ้าเรือนของมังกรเนี่ยไปทายร่วมกลุ่มนะฮะ ปุตตะไปอริ บุตรบริวาร ความรักใหม่ๆ การลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะ ไปอยู่อริ ไปมีปัญหาบุตรมีปัญหา แล้วก็ ลูกน้องมีปัญหา การลงทุนอะไรใหม่เกิดปัญหา นะฮะความรักใหม่ๆ เกิดปัญหา หรืออะไรอะไรที่ได้มาโดยก็เรียกว่าอะไรอะไรที่ได้มาใหม่ๆเนี่ย เกิดปัญหาได้ทายอย่างนั้นได้นะฮะเกิดปัญหานะฮะและเจ้าตัวปัญหาไปไหนอลิไปไหนอลิไปมรณะครับ นะฮะ ในส่วนของอลิมรณะเหมือนกับ ปัญหามรณะปัญหาจากไปไหม ปัญหาจากไปนะฮะ ปัญหาจากไปทายได้อย่างนั้นนะทายกันง่ายๆเลยฮะเพราะว่าอลิมรณะ ตรงๆฮะมรณะเนี่ยคือภพจากไปอะไรจากไปล่ะอลิก็แสดงว่า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องหรือการลงทุนใหม่ๆหรือความรักครั้งใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่ได้มาเนี่ยเกิดปัญหาก่อน เกิดปัญหาก่อน แล้วปัญหาเป็นยังไงหายไป ปัญหาหายไป นะฮะปัญหาหายไปหรืออาจจะลักษณะที่ว่า อลิ มาสู่มรณะ คำว่ามรณะนอกจากจากไปแล้วมันยังเป็นมรดกด้วยนะ สิ่งเก่าๆที่ทำเอาไว้ นะครับ อลิมาเกิดปัญหากับมรดก ถ่ายได้นะครับเกิดปัญหาจาก อะไรที่ทำเก็บเอาไว้อะไรเรื่องเก่าๆที่ทำค้างเอาไว้มันเกิดปัญหา นะฮะทีนี้ราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ มีนา65ถึงจะอยู่ถึง17ตุลา66นะจะถึง17ตุลา6ก็แสดงว่า ปัญหาที่บุตรบริวารสร้างปัญหาอะไรพวกนี้ที่ทายแต่แรกบุตตะไปสู่อริ บุตรบริวารเกิดปัญหาปัญหานั้นจากไปก็ได้นะฮะอาจจะมีแทรกซ้อนมา มีปัญหาด้านมรดกมีปัญหาเรื่องเก่าๆที่เคยทำเอาไว้ ทายได้อย่างนั้นนะฮะจนวันที่17ตุลาเนี่ยอริไปไหนฮะอริมาปัตตานี งานเริ่มงอกเงยแล้วทีนี้งานเริ่มงอกเงยแล้วทีนี้นะฮะงานเริ่มงอกเงยเพราะอะไร ปัตตานีก็คือคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญานะ มีอริเข้ามาละหลัง17ตุลาอริมาเยี่ยมแหละอริมาเยี่ยมเป็นยังไงอ่ะ ปัญหาอุปสรรคเข้ามาสู่คู่ครองคู่หุ้นส่วนมีปัญหากับคู่ครองไหมมีปัญหากับคู่ครอง มีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไหมมีปัญหาครับ นี่นะฮะอาจมีปัญหากับคู่ครองก็ได้หรือมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ไอ้คำว่าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ย อะไรที่อยู่ตรงข้ามคุณไปกระทำอะไรไปอยู่ตรงข้ามเขาเนี่ยเขาเป็นปัตตานีทั้งหมดเลยนะ คุณไปติดต่อธนาคารธนาคารคือปัตตานีทันทีเลยคุณจะซื้อรถคันหนึ่งไฟแนนซ์คือปัตตานีทันทีเลย นะไปกู้เงินใครเจ้าหนี้คุณคือปัตตานีทันทีเลย นะฮะไปติดต่อลูกค้าลูกค้าคือปัตตานีทันทีเลย ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ย ปัญหามาละสิทีนี้ปัญหามาละสินะฮะตีความได้เยอะนะตีความได้เยอะ อริอย่างที่บอกอะปัญหาอุปสรรคปัญหามาสู่ ปัตตนิ ทะเลาะคู่ครองไหมทะเลาะกับคู่สู่คู่สัญญาไหมนะฮะหรืออีกในหนึ่ง อริคือปัญหาคือภาระหนี้สิน ภาระหนี้สินที่มีต่อธนาคารหรือมีต่อคือพวกนี้ คุณมีปัญหากับเจ้าหนี้อ่ะเอาย่อยกันง่ายๆเลยนะเขาว่าอะไรอ่ะ ภาระหนี้สินอริไงภาระหนี้สินไปสู่ปัตตนิแสดงว่ากำลังจะบอกว่าที่ไปกู้เขามาระวังมันเกิดปัญหานะ ไอ้ที่ไปกู้เขามาระวังเกิดปัญหานะ มีปัญหาด้านเงินกู้นะระวังให้ดีตรงนี้ง่ายๆเลยย่อยง่ายๆเลยมีปัญหาเรื่องไอ้เรื่องการเงินไปกู้เขามาเนี่ยเพราะว่าหรือ ภาระหนี้สินที่มีอยู่อ่ะที่มันเคยราบรื่นอยู่อ่ะ ระวังราหูมาอยู่ตรงเนี้ย อาจสะดุดและมีปัญหาได้ อาจสะดุดและมีปัญหาได้บางคน โดนเบาหน่อย มีปัญหาด้านจะกู้ธนาคารไงมีปัญหาด้านเอกสารก็ไปเคลียร์กับปัญหาด้านเอกสารสิพอเคลียร์จบก็แก้ไขปัญหาไงก็ได้เงินกู้นั้นมาก็ได้เคยเห็นเบาๆอย่างนี้ก็มี คือมันไม่ใช่ว่าจะต้องคือจะให้กันทั้งหมดเหมือนกันหมดไม่ได้บางคนก็เบา บางคนก็หนักเหมือนอะไรครับฝนตกมาหาใหญ่ บางคนเปียกตั้งหัวจดเท้าเลยยันกางเกงในเลย นะฮะ บางคนเปียกแค่เท้าเปียกแค่มือเปียกแค่ตัวนิดหน่อยเปียกแต่หัวตัวไม่เปียก <laughs> อะไรก็ว่าไปบางคนแอบหลบในศาลา ถูกฝนสาดบ้างเล็กๆน้อยๆบางคนอยู่ในบ้าน ยังเห็นว่าฝนตกแต่ฉันไม่เปียกบางคนหลับอยู่ในห้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝนตก มันคืออะไร ถ้าฝนนั้น คืออุปสรรคล่ะบางคนเนี่ยโดนทั้งตัวเลยบางคนก็โดนน้อยหน่อยบางคนอยู่ศาลานะฮะบางคนก็อยู่ในบ้านรู้ว่ามีอุปสรรคมาแต่ฉันก็ไม่เดือดร้อนบางคนหลับมีอุปสรรคมาแท้ๆไม่รู้ไม่สะทกสะท้านเลยบุญเขาเยอะไงไม่สะทกสะท้านเลย ถ้าสมมุติว่าเป็นสิ่งที่ดีงามลายฝนนี้ บางคนก็ได้ทั้งตัวเลยถูกรางวัลใหญ่ได้ทั้งตัวเลยบางคนก็ถูกเลขท้ายโดนแค่ตัวโดนที่แขน นะบางคนเพื่อนเราบอกหวยไม่ได้ซื้อโชคลาภเห็นอยู่ไม่ได้สัมผัสมันเลยบางคนนอนอยู่ในบ้านไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีโชคมาหา <laughs> นะฮะฝนเนี้ยให้เปรียบว่าทั้งดีทั้งร้ายไงประมาณเหมือนกัน อริมาบางคนก็หนักหนาสาหัสทำไมบางคน แบบโอ้โหนี่แหละปัญหาแกอะไรเงี้ยฉันไม่เห็นรู้สึกว่ามันคือปัญหาเลยนั่น จะให้กันทุกคนเหมือนกันได้ไหมไม่ได้ นอกจากทักษะนอกจากดาวเดินนอกจากนู่นนี่นั่น มีอยู่อย่างหนึ่งมองไม่ออก นะมองไม่ออกต้องยอมรับจริงๆมองไม่ออกผมก็คิดว่ายากอะที่ใครจะมองออกอะ <laughs> นะคิดว่ายากแล้วผมเชื่อว่ามองไม่ออกหรอกก็คือ เรียกว่าอำนาจวาสนา ฮะมันคืออะไรอำนาจวาสนาก็คือคนวาสนาดีก็คือมีเรื่องธุระมีเรื่องก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่ดีดีจัง วาสนาไม่เท่ากันไงอลิตกตรงนี้ บางคนแค่ แฟนบ่น จบเลิกกันไม่มีอะไรแล้วแค่นั้นเองไอ้แค่นี้อ่ะบางคนทะเลาะแทบตายบางคนตีกันบางคนหย่าร้างกัน เห็นไหม ดาวเดียวกันราศีเดียวกันต่อให้ทักษะเดียวกันบางทีความรุนแรงยังไม่เท่ากันเลย เคยเห็นหลายคนเหมือนกันอันนี้ที่มาพูดเพราะว่ามันเคยเห็นของจริง รูปดาวคล้ายๆกันเฮ้ยราศีเดียวกันด้วยเกิดเขาคือเขาเกิดแทบจะเรียกว่าเดือนเดียวคนละวันเฉยๆอ่ะเดือนเดียวปีเดียวคนละวันเฉยๆอ่ะนะฮะคนละวันเฉยๆนะทักษะอีกคนนึงก็ไม่เสียอีกคนนึงก็ไม่เสีย นะ เป็นทักษะกลางๆอ่ะคนนึงอาจจะเป็นอายุอีกคนนึงอาจจะเป็นไอ้คือไม่ถึงขนาดเป็นสีอะไรเงี้ยเป็นแค่อายุเป็นแค่มูลละอะไรเงี้ย เรียกว่าทักษะกลางๆ ทำไมหนักเบาไม่เท่ากันหวา โอ้โหบางคนแย่อีกคนนึงดาวตำแหน่งนี้โอ้อีกคนไม่เสียหายเท่าไหร่วะ นะฮะ เนี่ยแหละอำนาจว่าไอ้บุญภาวาสนาเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่รู้ว่าใครเขาหนักแน่นมาหรือใครเขาเบาบางมาไง นะฮะมันถึงดาวตกตำแหน่งเดียวกัน ทักษะก็ไม่ต่างกันทำไม มันหนักเบา มันชัดเจนขนาดนี้มัน มากน้อยกว่ากันชัดเจนอ่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องของวาสนาคนเราและแต่วาสนาด้วยร่วมด้วยนะครับนอกจากดาวแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่มองไม่ออกจริงๆมันอยู่ที่วาสนาคนคนนั้นจริงๆนะฮะอ่ะ ราหูอยู่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกทีนี้ พระรหัสล่ะ พระรหัสเนี่ยเขาเป็นเกษตรที่มีน นะฮะ ปัตตานีก็อยู่ตรงนี้แต่วันที่ราหูมา พระรหัสเขาย้ายไปก่อนแล้วเขาย้ายตั้งแต่19 เมษายนแล้วราหูถึงย้ายมาเรามาคุยราหูก่อนจริงๆต้องคุยพระรหัสก่อน <laughs> นะ ปัตตานีก็คู่ของคู่สู่คู่สัญญาที่คุยกันนะ ย้ายไปเป็นราชาโชคในราศีเมษ ไม่เรียกว่าราชาโชคคือโชคที่ได้มาโดยง่าย โชคที่ได้มาโดยง่ายแต่ ราศีกันปี66เนี่ยพระรหัสท่านตีเสียนะครับเพราะอะไรฮะพระรหัส8ครับ พระรหัสตกมรณะ ตำแหน่งหนึ่งที่ได้คือราชาโชคอีกตำแหน่งหนึ่งที่ได้และหนักหนาด้วยคือ พินทุบาท เต็มเต็ม อันนี้เต็มเต็มทักษะไม่เกี่ยวเลยฉันขอพินทุบาทก่อนพินทุบาทคืออะไรเดือดร้อนถึงตนเนี่ยแน่ๆนะอะไรเดือดร้อนล่ะ ถ้ามาจากภพหรือก็คู่ครองละ คู่ครองตกมรณะนะฮะแถมยังเนี่ย คู่ครองตกมรณะเนี่ย19 เมษาคู่ครองไปมรณะแสดงว่ามีเกณฑ์แยกย้ายกับคู่ครองนะอันนี้เวลาผมทายร้ายผมไม่เคยทายให้เสียกำลังใจนะครับว้ายไม่ดีเลย ไม่ดีก็ฟังแล้วก็ดูว่ามันมีแววไหมถ้ามีแววทำยังไงอ่ะเรารู้ไงพอฟังก็รู้ไว้ก่อนแล้ว เมื่อมีแววป้องกันเซ ป้องกันเซ เขาทายร้ายเพื่อให้ไปป้องกันก็ได้จะได้ทุเลาเบาบางไม่ได้ทำให้เสียกำลังใจ นะไม่ใช่เอะโอ้เสียใจเสียใจเสียใจก็ส่วนเสียใจแต่คุณไปแก้ไขสิ มีเกณฑ์ว่าคู่ครองจะตกมรณะอาจจะคู่ครองจากไปไหมได้เหมือนกัน ทีนี้ฉันจะแก้ยังไงฉันจะแก้เคล็ดยังไงเอาอย่างนี้แล้วกัน ปัตตนิไปมรณะ ลองนิดนึง ลองแยกห้องกันนอนหน่อยนึงได้ไหมสักปีนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเหตุอะไรคุณก็อยู่ด้วยกันนะเพราะดาวจรมาแล้วก็ไปไม่ใช่ดาวเดิมถ้าดาวเดิมเนี่ย น่าจะมีเรื่องกันแน่แต่ดาวจรก็มีเรื่องได้เพราะศักดิ์ศรีเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเพียงแต่ว่าเขามาปีเดียวมาแล้วก็ไปนะมาแล้วก็ไปนะฮะบางคน ระหองระแหงกัน ก็ลองแยกห้องกันนอนดูซิเผื่อจะคิดถึงกันโอ้ผมอยู่คอนโด งั้นแยกเตียงกันนอน ผู้ชายลงมานอนข้างล่างเลยมาปูพื้นนอนข้างล่างเลยก็ได้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไกลๆแล้ว นะแก้เคล็ดไกลๆแล้วนะแก้เคล็ดไกลๆแล้วก็คือแยกกันนะ ไปสวดมนต์ก็ได้ คาถาบูชาพระรหัสไป search หาเอาเลย search หาเอาอะเพียบนะเพียบไปจัดการเอานะสวดมนต์ก็ได้ฮะคาถาบูชาพระพฤหัส เนี่ยเป็นการทำให้เรียกว่าแก้เคล็ดทุเลาเบาบาง นะทุเลาเบาบางนะฮะ ทีนี้ ปัตตนิไป มรณะคือจะไปตีอย่างนี้ระหองระแหงอย่างเดียวไม่ได้อันนี้ที่บอกแก้เคล็ดก็ส่วนแก้เคล็ดไปอาจจะเป็นได้ว่า บางคนเนี่ย จังหวะพอดีเลยสามีไปรับตำแหน่งใหม่อยู่ต่างจังหวัด สามีจากไปไงเขาไป จันทร์ถึงศุกร์เขาอาจจะต้องอยู่ต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์เขากลับมาหาคุณอาจจะเป็นสักระยะหนึ่งเมื่อพ้นเกณฑ์พระรหัสตรงนี้ไปก็ได้ขอย้ายกลับมา เนี่ย อาจเป็นอย่างนี้ก็ได้อย่าไปตีให้มัน แย่มากนักแต่ ที่บอกแย่เพราะอะไรเราบอกไว้ก่อนเผื่อมันเป็นอย่างเงี้ยเผื่ออย่างที่บอกอะ บุญภาวาสนาไม่เท่ากันเผื่อมันแย่ก็ลองแก้เคล็ดดูแล้วเมื่อรู้ก็ต้องใจเย็นๆใช้สติในการแก้ไขปัญหาพระรหัสท่านอาจจะเมตตาได้นะอาจจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะว่าคุณมาคิดเฮ้ยถ้าเขาร้อนมาแล้วเราเย็น นะเหมือนชกลมอะฮะชกลมอะ ก็แค่นั้นอะวืดไม่มีอะไรนะฮะคุณก็อย่าไปอันนั้นใช่ป่ะ เขาตีมาก็อย่าเอามือไปแปะเพราะแปะก็เกิดเสียงดังฮะ ให้ตีตบมือครั้งเดียวไม่ดังอะอย่างที่เขาว่าประมาณอย่างนั้นอะคุณก็เย็นเขาร้อนคุณก็เย็นก็แค่นั้น ใช้เหตุใช้ผลค่อยๆคุยอะไรก็อาจจะทุเลาเบาบางดีขึ้นเรารู้ล่วงหน้าไง นะฮะประมาณนี้นะฮะพระรหัสยังอีกองค์หนึ่งมาจากอะไรฮะมาจากพันธุ พันธุไปมรณะ อันนี้ อาจจะเดินทางไกลไปศึกษาต่อต่างประเทศไหมหรือเดินทางไกลไปอยู่อีกเมืองหนึ่งเพื่อไปเรียนต่อก็ได้เยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมดนะฮะหรือ อาจจะต้องเดินทางไกลจากบ้าน นะบางคนแก้เคล็ดยังไงขึ้นเหนือเลยไปอยู่สัก 2-3 วันเลยไปเที่ยวเหนือบ่อยคือเดือนหนึ่งฉันไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆทีเดือนหนึ่งฉันไปเที่ยว คือใช้วิธีการก็เดือนหนึ่งออกจากบ้านอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะเดือนหนึ่งเนี่ยมีเงินเดือนออกเงี้ยก็อ่ะ ไปนอนที่นั่นทีไปนอนที่นี่ที ออกเช้าวันเสาร์ไปนอนที่เช้าวันอาทิตย์กลับมาอะไรเงี้ยไปนอนค้างที่อื่นสักครั้งเดือนละครั้งอ่ะหรือบางคนก็มากกว่านั้นแล้วแต่ ก็เป็นการเรียกว่า พันธุไปมรณะแล้วก็คือจากพันธุจากถิ่นอาศัยจากบ้านไงก็ออกจากบ้าน ไปนอนที่อื่นแก้เคล็ด ได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปเที่ยวด้วย โอ้ตังก็ไม่ค่อยมีงั้นสวดมนต์แล้วกันคาถาบูชาพระรหัสนั่นไง ทางออกเขามีทางแก้เขาก็มีทั้งแบบว่าใช้เงินใช้ทองหรือไม่ต้องใช้เงินใช้ทองก็ได้ นะครับไม่ใช้เงินใช้ทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย พระรหัสเสียพระรหัสเสียก็บริจาคทุนการศึกษาสมทบทุนบริจาคให้ทุนการศึกษาแล้วแต่ บริจาคหนังสือก็ได้บริจาคหนังสือก็ได้ให้ความรู้งานพระรหัส เห็นไหมทางออกมีเยอะบางคนก็เฮ้ยไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะก็ดีเดือนหนึ่งก็พาแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นการที่เรียกว่า พันธุไป มรณะเนี่ยก็แก้อย่างนี้ก็ได้อ่ะเนี่ยทุกอย่างมีทางแก้ ทุกอย่างมีทางแก้ แก้ให้มันผ่อนหนักเป็นเบาเสียประมาณนี้ก็ได้นะฮะประมาณนี้ก็ได้เป็นราชาโชคด้วย เป็นราชาโชคด้วยแต่ราชาโชคเนี่ย มาในลักษณะเนี้ย ได้มาแล้วมันเหมือนกับราชาโชคคือได้มาโดยง่ายอ่ะ นะฮะ บางคนเกณฑ์นี้นะ ได้คนรักใหม่ๆเข้ามาราชาโชคอ่ะไปได้คนรักใหม่มาแต่อะไรฮะมรณะ ได้คนรักใหม่เข้ามาถึงวันหนึ่งจากไปก็คือ คบกันได้ไม่นานแล้วก็เลิกลาเกณฑ์นี้ก็เป็นอย่างนั้นเคยเห็นก็เกณฑ์นี้เป็นอย่างนี้ก็เคยเห็น มีเข้ามาอยู่เรื่อยเลยเพราะนั้นเป็นดาวเดิมไงมีเข้ามาอยู่เรื่อยเลยแล้วเขาก็ไปมีเข้ามาอยู่เรื่อยเลยแล้วเขาก็ไปเก็บเขาไว้ไม่อยู่ เก็บเขาไว้ไม่อยู่ นะฮะประมาณนี้พระรหัสอยู่เงี้ย นะฮะ มันก็มีหลายๆอย่างให้คิดนะครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย พระรหัสนี้ก็อย่างที่บอกนะพันธุมามรณะบอกแล้ว ปัตตานิมามรณะบอกแล้วหรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเลิกลากันนี่ก็ได้อีกเหมือนกันนะฮะประมาณนี้นะฮะมีความหมายก็จะอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะ ก็คือเสา จันทร์ ลาเสา ไม่เสาพฤหัสราหู คือบางคนเนี่ยก็ดีงามเพราะอะไรฮะมันมีทักษะไงเสาเป็นสีไหมอ่ะพฤหัสเป็นสีไหมราหูเป็นสีไหมช่วยถึงตกตำแหน่งเสียแต่เป็นสีค้ำประกันไว้ นะนายทักษะมาแล้วครับผมมาดีครับ มีความดีงาม เรียกว่ามาจุนเจือนะฮะมาเสริมก็ได้มีความดีงามมาแบ่งเบาความเสียหายก็ได้เพราะท่านเป็นพินทุบาท ภพที่8เป็นพินทุบาทเดือดร้อนถึงลัคนาล่ะราชาโชคอาจได้อะไรมาแล้วเก็บไว้ไม่อยู่เสียไปอันนั้นคือราชาโชคครับเป็นอย่างนั้นเนาะเป็นอย่างนั้นเนาะนะฮะ ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ดาวเดิมคุณอยู่อย่างไรดาวเดิมนี่แหละตัว เรียกว่าจรนี่นะจะเอาดีเอาร้ายจะว่ายังไงเนี่ยดาวเดิมเป็นตัวตัดสินที่สำคัญที่สุด นะ ไปกุมเจอคู่ศัตรูเขาให้ไปเล็งเจอคู่ศัตรูเขาให้ จะว่าฉันว่ามาดีๆแล้วเชียวนะ มันพลิกผันไปเรื่องแย่ๆเพราะอะไรมีคู่ศัตรูมาเจอมันหักมุมคู่ศัตรูมาทำลายล้างอ่ะไอความดีงามนั้นอ่ะมีคู่ศัตรูมาทำลายล้างถ้าไปเจอคู่มิตรส่งเสริมเมื่อทีเพราะคุณรออะไรอ่ะส่งเสริมให้ดีมากขึ้นยิ่งไป เนี่ยถ้าเป็นคู่มิตรนะฮะทักษะหนึ่งยืนยันว่ามาดีมาร้ายคู่มิตรเป็นตัวบอกว่าแน่นะที่อยู่ตรงนี้ว่าดีอ่ะ ยิ่งกว่านั้นเลยนะคู่เรียกดาวเดิมเนี่ยนะฮะเจอดาวดีก็ดีไปเจอดาวร้ายว่าอุตส่าห์ทักษะมาดีตำแหน่งก็สวยงามแม่ ดาวคู่ศัตรูมาประจนภัยซะอีก ทำให้เกิดพลิกผันไปอีกเรื่องหนึ่งก็ได้แต่อยู่ในเรื่องนี้แหละพลิกผันไปแทนที่จะได้อาจได้ไม่เต็มร้อย ได้50หรือได้มาเสียหมดมือเลยก็มีมันเบียนไปเกลี้ยงเลย ก็ได้นะครับก็ได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ยมีทั้งเรียกว่าดีทั้งร้ายต้องดูทักษะและดาวเดิมประกอบเนาะแต่ถ้าเรามาคุยถึงดาวจรโดดโดดไม่มีอะไรมาแอบแฝง เป็นอย่างที่ทำนายนี้แหละน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าดาวอยู่อย่างนั้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นะฮะเราจะเอาอย่างอื่นมาถ่ายไม่ได้ต้องเอาดาวภพเรือนมารวมกันแล้วก็ถ่ายเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะฮะกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม